ว้าว เพิ่นแต่งตัวเป็นอันนี้เนาะอมอยกันเนาะเพิ่นมาเซลฟี่กันนะจ๊ะหลายหลาย ถ้าวันตรุษจีนเนี่ยน่าจะคึกคักแฮงเนาะ อันนี้น้องมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนเนาะ กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาด้า family นะคะ วันนี้น้องจะพาท่านผู้ชมไป เที่ยวหรือว่ามาอัปเดตถนนเยาวราชกันเนาะหรือว่าช่วงตรุษจีนเนาะน้องก็บ่เคยมาเที่ยวจักเทื่อเนาะเดี๋ยวมื้อนี้น้อง จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศหรือว่ามา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะช่วงตรุษจีนว่า ถนนเยาวราชจะคึกคักส่ำใดเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องที่แบบ ได้มาเนาะ ตื่นเต้นแฮง เดี๋ยวเราไปหาชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะ วันนี้เพิ่นจะเป็นแบบว่า ร้องเพลงเพื่อกุศลเนาะหรือว่าเป็นบริจาคกันเนาะจ๊ะเนาะ ตามใจศรัทธาแล้วเพิ่นเล่นดนตรีสดกันเนาะ แล้วน้องจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในกัน ไป โทษค่ะ อันนี้คือถนนแปลงน้ำเนาะที่ เขาออกมาจากMRT ของวัดมังกรกันเนาะจ๊ะเนาะ คนเยอะมาก อันนี้น้องพาท่านผู้ชมย่างที่ถนนแปลงน้ำหน่อยหนึ่งกันเนาะ เพราะว่า เห็นคึกคักขนาดเลยเนาะแต่พอท่านเข้าหอดถนนเยาวราชกันเนาะ แต่คนหลายขนาดเลย แล้วเขาเข้าไป ถนน เยาวราชกันเนาะไกลหอดแล้วเนาะจ้าท่านผู้ชมอันนี้น้อง ย่างถนนแปลงน้ำเนาะบางอย่างแวะซื้อน้ำโค้กไอ้โมเมน สไปซ์ ย่างน้ำกินน้ำเนาะคนหลายหลาย คึกคักขนาดเนาะส่งตรุษจีนหรือว่ามื้ออื่นก็เป็นวันตรุษจีนกันเนาะ คนหลายขนาดเลย แล้วเราจะ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ยกลงขึ้นมุมสูงเนาะ
And I was hoping to throw a big enough
โอ้คงงง
card the other card scan in.
คนหลาย
I'm so upset about that because if that door is closed and the other one's
โอ้ ทั้งคนทั้งของกินเลยเนาะหลายหลาย วันนี้ น้องออกกล้องไลฟ์ขนาดนั้น
6 months of that car not working.
แต่ว่าออกกล้องมาเลยวันนี้ออกกล้อง แต่งตัว แต่งตัวปุกปิกหน่อยหนึ่งเนาะใส่เสื้อสีแดงแบบว่าได้ออก จะได้แบบว่าเข้ากับ บรรยากาศกันเนาะบางแน่คน พอถนนเยาวราชแล้วเนาะจ้าคนหลายหลาย ไปเดี๋ยวไปเดินชมกัน ต่อนะจ้า
I got what I wanted, but not the way I wanted it.
อันนี้นะเป็นนาเจดขายเนาะหรือว่าเป็นนั่นบ่เห็นเพิ่นซื้อไปเนาะให้ดูให้ร้านนะ ท่านผู้ชมว่าไง คนหลายหลาย ค่ะ ว้าว ไปแล้วเขาจะยัง อันนี้เพิ่นบ่ปิดถนนเนาะเพราะว่าเป็นตอน วันธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นวันเสาร์ที่เพิ่นจะปิดถนนเลยเนาะ คึกคักบ่ ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยเลยเนาะ
ดีมันสิพัง
อันนี้จะเป็นของกินเนาะ
เลยครับขึ้นเตาใหม่ๆนะครับมาเลย
ก็จะเป็นของกิน ของน้ำดื่ม
И меня, понимаешь,
ว้าว คนจัดเต็มเลยเนาะ คนหลายขนาดเลย น้องบ่ได้มาดนแล้วเนาะ
อันนี้มันเป็น
ว้าว ประเทศอลังการเองเนาะเบิ่งได้ท่านผู้ชม คึกคักขนาดเลย คนหลายหลายเนาะ เขาหลายเพิ่นจะมาเที่ยวหรือว่าแบบว่ามาหาของกินกันเนาะเพราะว่าของกินหลายขนาดเลย ว้าว คนหลายอีหลีเนาะของกินก็หลายโอ้
เขียวหวาน
คึกคักเนาะเพิ่นจะเน้นออกสีแดงเบิดเลยเนาะ เพราะว่าเห็นเนาะ พนักงานก็ใส่ชุดสีแดงกันเบิดเนาะ เราจะพาท่านผู้ชมอย่างหล่อ คนหลายอีหลี
ได้ค่ะพี่เนี่ย
ว้าวเห็นบ่ขายดีทุกร้านเลย สุดลงเลยเนาะ ถนนเส้นนี้ยาวขนาด ว้าว สุดยอดมากๆว้าว โว้
โอ้อยู่ฝั่งนู้น
บ่มีคำบรรยายเลยเนาะ คนหลายแฮงอีหลี เย้ อันนั้นเพิ่นแต่งถนนงามขนาดเนาะ เพิ่นแต่งถนนงามงาม ยังมีทุเรียนให้เบิ่งอยู่เนาะหรือว่ายังมีทุเรียนให้ชิมอยู่เนาะ แต่แพงหลายเนาะ สวยงามอยู่เลยเนาะท่านผู้ชมเบิ่งแน่ ถนนเยาวราช เพิ่นห้อยได้สวยงามมากๆเลยเนาะบัดนี้เพิ่นจะเฮ็ด เป็น ดอกไม้ไฟเนาะ ยาวไปฮอดพู้นเลยเนาะท่านผู้ชมงามอีหลี ว้าว แนมไกลๆแฮ่งงามเนาะ มุมนี้ได้แบบสุดยอดมากๆเลย สวยงามอีหลีท่านผู้ชม ถ้าไผคิดบ่ออกว่าสิไปไสเดี๋ยวชวนมาเที่ยวดีเลยเนาะน้องดาขอแนะนำเป็นถนนเยาวราชเนาะจ้าส่วน ตรุษจีนกันเนาะ คึกคักขนาดเลย งามมีเลยท่านผู้ชม ว่างมาเที่ยวกันได้เลยจ้าบ่ผิดหวังแน่นอนเนาะของกิน ของช็อปเยอะแยะเลยมีครบเลยเนาะ แต่ส่วนหลายจะเป็นของกินนะท่านผู้ชม ของเป็นร้านทองนำเนาะ อันนี้เราไม่ยังขึ้นเนาะ แสงไฟสุดยอดมากๆ แล้วน้องจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งรถตุกๆกันเนาะหรือว่ารถสามล้อกันนะจ๊ะ เพิ่นจอดรอบริการลูกค้ากันเนาะ เห็นว่าต่างชาติเพิ่นจะมาเซลฟี่กับรถตุกๆนำเนาะ สุดๆย่านนี้สุดยอด มันมีของขายอีกเนาะขายที่เป็นที่ระลึก งามๆ เพิ่นมีเล่นดนตรีนำเนาะ เล่นดนตรีเพื่อการกุศล คนหลายเลยเนาะ ท่านผู้ชมเมืองเนี่ย สวยงามมีเลยเนาะมายังกลางคืนโอ้สุดยอดมากๆเลยท่านผู้ชม ว่างๆมาเที่ยวได้เลยนะจ๊ะ ถนนเยาวราชนะจ๊ะ ส่วนหลายเพิ่นจะมาเซลฟี่กันหลายเนาะ นี่เพิ่นมีเสื้อ ตรุษจีนมาขายนำเนาะไม่ว่าเสื้อสีแดงกันเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้ มีหลายร้านอยู่เนาะแต่น้องบ่ได้รีวิวเนาะเด้เบิ่งเด้อ อันนี้น้องขามาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ คนหลายสองฝั่งทางเลย ว้าว เพิ่นแต่งตัวเป็นอันนี้เนาะอมอยกันเนาะเพิ่นมาเซลฟี่กันนะจ๊ะหลายหลาย ถ้าวันตรุษจีนเนี่ยน่าจะคึกคักแฮงเนาะ อันนี้น้องมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนเนาะ โอ้บรรยากาศ บ่มีบ่อนใดเท่าเยาวราชแล้วเนาะของดาวอันนี้คึกคักสุดละ
Next station.
เนาะ สวยงามอีหลีท่านผู้ชม ของกินมีเพียบเนาะ ของกินของช็อปของเที่ยว วิวคือมีครบเลยเนาะ วันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกัน หลายแท้ ใครมาเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งหน่อยหนึงเนาะ ใครมาบ่ฮู้เนาะ
วันนี้นะครับใครที่ ตุ๊กตาร้อง วันนี้ใครที่มาร้องเพลงจังผมรับเสื้อเป็นน้องตัวนี้
เอ๊
เนาะร้องได้นะทุกคน แล้วก็ทุกคนด้วยนะที่ถ่ายคลิปลงนะ
ใครอ่ะ
อาจจะวันนี้ไม่มีโลกนะ มา เดี๋ยวเราลองใครอยากร้องเพลงร้องเพลงได้นะเดี๋ยวมีของแจกนอกจากนี้ก็
เอ้ยน่ารักเนาะ
ฉันกลัวว่าอาจจะเสียใจ หากฉัน เธอ หากว่ารู้สึก รู้จะทนไหว
เอ๊ะ ไปเลาะยาวๆไปเลยเนาะ
เนี่ยได้กินแต่ที่
เอ้ย ก็ยังนี่ ว้าว นี่ สวัสดีค่ะ ตัวอะไรอ่ะ นี่ คือหุ่นยนต์ <laughs> น่ารักไหมนี่
อาวิลลี่โอเคเลย
เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอ้โห คนเยอะสุดๆ เดี๋ยวน้องหาทางออกกันนะจ๊ะท่านผู้ชมคนหลายแห่งเนาะ ยังไม่ได้มีแต่คนเลยของกินหลายหลาย ไปเดี๋ยวน้องออกไปฝั่งนั้นแล้วเนาะ เฮ้ยงามวะข้างหลังเขานะ คนหลายเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม เอาละเนาะมื้อนี้น้องก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าเนาะว่าน้องดาสิพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไสเนาะ มื้อนี้ก่อนลาภาษาก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องโดยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า สวัสดีและสวัสดีค่ะ